อ่าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอีกรอบนะคะ อันนี้ <laughs> อาจจะ อันนี้เป็นการมาพาแม่บัวทองกลับบ้านนะคะ อันนี้เดินออกทางออกจากศูนย์นะคะนี่จ้ะ เดินทางออกจากศูนย์จ้า ควานบนคอมันจะเด็ดนะคะ ควานจะเด็ดบนคอจ้า จ้ะ <laughs> ให้โฮจิกับบุญหน่อย จ้ะจ้ะจีรถ จ้ะ อ๋อจ้ะ เออเออเออเดินเร็วแม่บัวทองปกติก็เดินเร็วอยู่นะคะเร็วนะคะเร็วจ้า อ่าดูอ่าสังเกตนะคะว่ากับควานจะเด็ดน้องจะแวะไหมนะคะ <laughs> น้องจะ <laughs> อ่าจ้ะ อ่าแวะแวะ อ่าไม่เท่าไหร่นะคะไม่เท่าไหร่จ้า อ่า อ่าสัมผัสทักทายอยู่นะคะโอ้แวะอยู่จ้า อ่าจ้าอ่าที่น้องจับน้องถือนั่นคือ น้องแวะนั่นคือ ต้นข่อยนะคะนี่จ้ะนี่นะคะ ต้นข่อยจ้า มาจ้ะถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้เราลงน้ำแล้วนะคะนะจ๊ะ ทางบนคุณน้องไรมอนนะจ๊ะ <laughs> โอ้ไอ อ่าพอกันแล้วจ้ะพอกันแล้วคุณแม่คุณลูก <laughs> นี่ <laughs> ควานลงนะคะเอาคุณไรมอนเป็นจังใดจ๊ะ อ่าจะเจอกันแล้วอ่ะเรามาเจอพี่มอนก็ดินเต็มหลังเหมือนเดิมนะคะนี่โอ้ โอ้ดินเต็มหลังเหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่าจ้ะคุณบัวทองว่าจังใด อ๋อพ่อควานนะคะพ่อควานอาบน้ำ ว่าเหมือนก่อนมาถึงนี่แม่บัวทองเราอาบน้ำสองรอบนะจ๊ะก่อนออกมาจากศูนย์นะคะ ก่อนออกมาจากศูนย์ ก่อนออกจากหลักมัดน้องนะคะแล้วก็อาบดื่มน้ำให้น้องดื่มน้ำอาบน้ำแล้วนะคะอาบน้ำก็ใส่ยางให้น้องนะคะ พอถึงสระน้ำนะคะพ่อควานก็อาบน้ำ ก็พาน้องอาบน้ำอีกรอบนะคะ ก็พาน้องอาบน้ำอีกรอบนะคะมาถึงบ้านพ่อควานก็เลยว่าให้ ให้พี่จะเด็ดของเราพามามัดเลยนะจ๊ะนี่มัดเลยนะคะไม่ได้อาบน้ำให้อีกรอบนะคะ ต่อไปคุณบัวทองก็ ยืนพักผ่อนกินหญ้าตามปกตินะคะนี่จ้ะ แม่บัวทองขวามือนะคะซ้ายมือน้องไรมอนจ้ะคุณพ่อคุณแม่จ้ะ กับบรรยากาศยามแลกยามเย็นนะคะยาม ยามค่ำจ้ะ ที่น้องหันหลังนั่นคือทิศตะวันตกนะคะ แดดส่องมาทางนี้นะคะน้องก็เลยหันหน้าไปทางนู้นจ้ะ <laughs> อืมจ้ะ เดี๋ยวพ่อควานก็เอายาให้น้องเพิ่มอีกนะคะจ้ะ โอ้ทอง อาคุณบัวทองขา สายมือแม่บัวทองนะคะ ยุกยิกยุกยิก ขวามือทางนู้นน้องไรมอนนะคะ น้องไรมอนกับดินเต็มตัวจ้ะ เล่นดินนะคะเล่นดินจ้ะ เราเอาดินมาเทนะจ๊ะเดี๋ยวก็คงได้เจาะเป็นรูอีกนะคะพี่มอนของเราจ้ะ จอมเจาะนะคะจอมเจาะจ้ะ สำหรับอาหารของน้องช้างหน้านี้นะคะ อ้อยนะคะอ้อยกับต้นไม้จ้ะ อ้อยกับต้นไม้ต้นไม้ที่ว่าก็คือต้นทอนนะคะ ต้นทอนจ้ะต้นกระหุงนะคะ น้องก็จะยืนกินหญ้าพักผ่อน อย่างนี้นะคะถึงค่ำจ้ะธรรมดาธรรมชาติของน้องแต่ละวันก็อย่างนี้นะคะ ยืนกินหญ้าจ้ะ กินบ้างเล่นบ้างเดินบ้างนะคะ ธรรมดาธรรมชาติของน้องอย่างนี้จ้ะ ถ้าหิวก็กินนะคะถ้าอิ่มหน่อยก็คือยืนแล้วก็เดินเดินเล่นรอบหลักอย่างนั้นนะคะ หิวก็กินอีกนะคะ ธรรมดาธรรมชาติของเขาอย่างนั้นนะคะ ทางซ้ายมือของจอก็เป็นสวน สวนหญ้านะคะ สวนหญ้าจ้ะ แต่ธรรมดาธรรมชาติของสวนหญ้าหน้าแล้งนะจ๊ะ ก็อย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยมีหญ้านะคะ แต่ถ้าหน้าฝนก็มีหญ้าเต็มนี้นะคะ แต่ว่าหน้าแล้งเราตัดแล้วก็ก็อย่างนี้นะคะ ฝนยังไม่มานะจ๊ะนี่ นานแล้วนะคะ ฝนยังไม่ไม่ตกจ้ะ หญ้าที่ควรจะเกิดก็ก็ก็เลยประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้จ้ะ ประมาณเท่าที่เห็นนี้นะคะ คุณน้องไรมอนนะคะ อ่าไรมอนของเราหันหน้า อ๋อ อ๋อ เนื่องจากว่าตรงที่น้องไรมอนยืนไม่โดนแดดนะคะ น้องก็เลยหันหน้าออกทางนะคะ อ่าทางนี้จะเป็นถนนใหญ่นะคะ ถนนใหญ่จ้ะ แต่แม่บัวทองฝั่งนี้ถ้าถ้าหันหน้าออกทางนะคะ ถ้าหันหน้าไปทางเหมือนเหมือนพี่ม่อน เหมือนน้องไรมอนนี้จะอีกข้างหนึ่งจะโดนแดดนะคะอาแม่บัวทองเราก็เลยหันก้นมาทางนี้นะคะ หันหน้าไปทางนู้นจ้ะ ถ้าไม่เนียงถ่ายทางนู้นก็น่าจะเป็นการย้อนแสงนะคะ ย้อนแสง ถ่ายทางไหนเนาะจ้ะทางนี้บ่จ้านะคะ ขอเปลี่ยนมุมเปลี่ยนวิวหน่อยจ้ะ จากการกินยาเล่นยานะคะโอ้กินอ้อยจ้ะคุณพ่อคุณแม่จ้ะ อ๋อจ้ะคุณบัวทองค่ะขวามือคุณพ่อขวามือที่คุณพ่อคุณแม่เห็นทางนี้แม่บัวทองนะคะ ทางนู้นมุมทางมุมไกลทางนู้นเป็นน้องไรมอนนะจ๊ะ น้องน้องไรมอนจ้า <laughs> ว่าจังใดคุณบัวทอง โอ้ทางนู้นน้องไรมอน โอ้น้องไรมอน <laughs> โอ้ดินเต็มตัวนะจ๊ะนั่น กินบางเล่นดินบางนะคะ ธรรมดาธรรมชาติของเขา ถ้าอยู่ในหลักมัดอย่างนี้นะจ๊ะ กินเสร็จถ้าถ้าเหมือนว่าพักไม่กินอย่างนี้นะคะ ก็เดินไปเดินมาบางทีก็ถูถูตัวกับเสานี้นะจ๊ะ บางทีก็ใช้งวงตักดินขึ้นเล่นนะจ๊ะ ตักดินโยนใส่ตัวอย่างนั้นนะคะ ตักการตักดินโยนใส่ตัวของช้างก็เหมือนว่าเป็น ให้ดินหนาๆกันป้องกัน กันยุงกันแมลงนะคะ อย่างนั้นนะคะ เหมือนว่าเป็นยากันยุงของน้องนะจ๊ะ โอ้ คุณแม่บัวทองค่ะตรงนี้จ้ะ อ่ะคุณบัวทองคุณถือเอาอีหยัง ที่หันหน้ามาทางนี้คือ ต้นมะม่วงบังแดดให้บังแดดตรงหน้าให้นะคะแม่บัวทองของเราเลยหันหน้ามาทางนี้ได้นะคะ ใบหูของแม่บัวทองใหญ่เนาะจ๊ะ น้องช้างของเราใช้ใบหูนะคะ ใบหูของช้างก็บอกว่ามีประโยชน์หลายอย่างนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ ใช้ เขาบอกว่าช้างหูดีเนาะจ๊ะจะหูไม่ดีได้ยังไงเนาะจ๊ะดูใบหูนะคะ <laughs> เหมือนเรดาร์เนาะจ๊ะไลหูใบหูของน้องช้างคล้ายๆเรดาร์เนาะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่เหมือนจานดาวเทียมอย่างนั้นนะจ๊ะรับสัญญาณเนาะค่ะเหมือนว่า เสียงของเสียงมาตามลมอย่างนี้เนาะจ๊ะก็กันกันลม หูใหญ่นะคะได้ยินดีนะจ๊ะ ได้ยินดีนะคะหูช้างเป็นสัตว์ที่หูดีนะจ๊ะหูดีนะคะ หูดี หูดีนะจ๊ะ เขาว่าหูของช้างมีประโยชน์หลายอย่างนะคะนอกจากว่า หูเป็นใบอะไรนะคะสัญญาณอ๋อเหมือนว่าเป็นจานดาวเทียมรับรับสัญญาณนะคะได้ยินเสียงฟังเสียงนะคะ อ่าหูใบใบหูของน้องช้างนะจ๊ะพัดไปพัดมานั่นคือการระบายอากาศนะคะเขาว่าข้างหลังใบหูของน้องช้างมีเหมือนว่าอะไรนะคะ มีเส้นระบายความร้อนไหมจ๊ะเนาะจ๊ะใช่ไหมคะ แล้วถ้าช้างไม่สบายอย่างนี้นะคะเราจับข้างหลังใบหูนะคะ เราจับข้างหลังใบหูของน้องนะคะถ้าน้องตัวหูใบหูเย็นนะคะ ใบหูเย็นเหมือนว่าน้องช้างจะไม่ไม่ค่อยสบายไม่สบายนะจ๊ะ ถ้าใบหูอุ่นปกติธรรมดาก็คือปกตินะคะแต่ถ้าใบหูเย็นนี่น่าจะ ผิดปกติแล้วนะคะน้องช้างผิดปกติจ้ะ อาจจะไม่สบายอย่างนั้นนะจ๊ะ ตรงข้างหลังใบหูตรงนั้นนะคะ ที่เราจับกันนะจ๊ะ ส่วนมาก ก็จะไปจับใบหูของน้องตรงนั้นนะคะคือตรวจว่าน้องอุณหภูมิร่างกายนะคะอุณหภูมิร่างกายของน้องช้างนะจ๊ะ ปกติไหมนะคะ ขวามือแม่บัวทองนะคะซ้ายมือทางนู้น มุมไกลๆทางนู้นคือน้องไรมอนนะจ๊ะ น้องไรมอนเป็นลูกนะคะแม่บัวทองเป็นแม่จ้า แม่บัวทองกับน้องไรมอนนะคะโอ้ยเนาะแม่เนียนก็ได้ แม่ควานก็ได้ถ่ายบางเสาทางหน้านะจ๊ะโอ้ยเนาะ พ่อคุณแม่ อ๋อจ้ะ เขาบอกว่าส่วนมากถ้าช้างดื้อๆหน่อยนะคะเหมือนช้างที่ตื่นอย่างนี้นะจ๊ะเวลาออกไปมัดข้างนอกเวลากลับหลักมัดกลับบ้านอย่างนี้นะคะเขาว่าไม่ไม่ค่อยให้เอาโซ่ออกจากขาช้างนะคะหมายถึงว่าต้องมีโซ่ไปตลอดอย่างนั้นนะคะเผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะจ๊ะ เผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราสมมติว่าช้างตกใจตื่นอะไรอย่างนี้จะวิ่งหนีอย่างนี้นะคะเราก็ เอา ดึงโซ่ที่ที่มัดกับขาน้องที่ส่วนมากเราเอาไว้ตรงคอนะจ๊ะตอนกลับบ้านใช่ไหมคะตอนไปตอนกลับนะคะ เราก็เอาโซ่ยาวๆนั้นเราเอาใส่ไว้ในคอนะจ๊ะแล้วก็มีขามัดที่ขาไปด้วยอย่างนี้นะจ๊ะถ้าสมมติว่าช้างตื่นตกใจอะไรอย่างนั้นนะคะเราก็ ช้างจะหนีใช่ไหมคะเราก็ดึงโซ่ตัวนั้นนะคะพันกับต้นไม้ไว้จ้ะเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ ไม่ให้น้องวิ่งนะคะช้างช้างตัวใหญ่นะคะแต่ขี้ตกใจจ้ะ ขี้ตื่นตกใจนะคะนั่นกระต่ายตื่นตุ้มอย่างนั้นนะคะค่ะ ขี้ตื่นตกใจนะคะเขาว่าช้างตัวใหญ่แต่ใจเสาะใจปลาซิวจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับรอบค่ำนะคะหลังจากมาจากหลัดมัดเราก็ให้น้อง หาอาหารให้น้องกินนะคะแล้วก็ให้น้องยืนกินอาหารพักผ่อนอันนี้คือเหมือนว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัวอย่างนั้นนะจ๊ะนี่จ้ะ อันนี้คือการพักผ่อนของน้องช้าง พักผ่อนไปในตัวนะจ๊ะเหมือนพักผ่อนจ้ะ นะคนไรมอนสงสัยอะไรเนาะจ๊ะ <laughs> อายืนนิ่งจ้ะยืนนิ่งฟังเสียงว่าจ้ะนุ่นทางนู้นนะคะมุมไกลๆนั้นหูกลางจ้ะ หูกลางหูกลาง โอ้ทางนู้นอาที่คุณพ่อคุณแม่เห็นทางนู้นนะคะเกี่ยวเกี่ยวทางนู้นคือต้นทอนนะคะ ต้นทอนจ้ะแต่ว่าเป็นของโรงเรียนนะจ๊ะ <laughs> มันเป็นของหลวงนะจ๊ะ ต้นทอนนะคะอาหารของน้องช้างต้นทอนถ้าถ้าหน้าฝนนะคะ ถ้าหน้าฝนต้นทอนอ่อนๆเราก็กินเหมือนไม่ให้กินเหมือนกันนะจ๊ะ เหมือนจะเสาะท้องนะจ๊ะถ้าต้นทอน ต้นทอนอ่อนนะจ๊ะต้นทอนต้นต้นทอนหน้าฝนนะคะ ต้นทอนอ่อนมากๆนะจ๊ะเหมือนว่าท้องกินแล้วก็ไม่ดีต่อท้องเหมือนกันนะคะต้นไม้แต่ละอย่างเราให้กินได้อาหารของน้องช้างคือมีช่วงกินได้ช่วงกินไม่ได้เหมือนกันนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๊ะอย่างต้นทอนหน้าฝนเขียวๆอย่างนี้เขาไม่ให้กินกันนะคะเขาว่ากินแล้วท้องเสียจ้ะ แต่ถ้าหน้าแล้งอะไรอย่างนี้กินได้นะจ๊ะ กินได้นะคะใบแก่ๆมันว่าแก่ๆอย่างนี้นะจ๊ะแต่ถ้าอ่อนๆก็ไม่ค่อยอยากให้กินนะจ๊ะ เหมือนหญ้าอ่อนๆเหมือนกันนะคะหญ้าเนเปียหรือหญ้าอะไรอ่อนๆนะคะถ้าอ่อนมากๆนะจ๊ะกินไปก็กินก็ไม่ดีเหมือนกันนะจ๊ะ ทางบางเชือกกินแล้วท้องเสียก็มีนะจ๊ะ มันว่า จ้ะถ่ายท้องกินแล้วถ่ายท้องนะคะเพราะว่ากินหญ้าอ่อนจ้ะ อย่างหญ้าเนเปียถ้าอ่อนมากๆอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ว่าช้างเด็กก็ไม่ไม่น่าเป็นไรนะจ๊ะ แต่ว่าช้างมีอายุหน่อยก็คือถ้าถ้าหยดหญ้าเนเปียอ่อนๆมากๆก็ ก็กินไม่ได้นะคะถ้าแก่ๆมากๆก็ก็ก็กินไม่ได้อีกนะคะกินไม่ดีอีกจ้ะ ถ้าแก่มากๆมันจะเป็นเหมือนว่าเป็นกากเยอะพอจ้ะหรือยังจ้ะ อาหารของน้องช้างก็มี ช่วงที่กินได้ช่วงกินไม่ได้นะจ๊ะเป็น อย่างนั้นนะคะ อ๋อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากเอ็นดูแม่บัวทองน้องไรมอนด้วยนะคะฝากรักฝากเอ็นดูแม่บัวทองน้องไรมอนนะคะขอบพระคุณสำหรับการรับชมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามขอขอความกรุณาช่วยกดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน ขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ